สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้อากาศดีดีเพื่อนๆ ออกมานั่งเล่นข้างนอกนะคะ ออกมานั่งเล่นข้างนอกเพื่อนๆ อากาศดีสุดยอดมากเลย พี่น้องพี่น้องให้ดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศช่วงนี้อีก 5 วันนะคะ เราจะได้อากาศเย็นๆ สบายๆ แบบนี้นะคะ เพื่อนๆ อากาศที่แบบว่าน่านั่งมากเลย น่าเล่นมากเลย ตอนนี้พี่พาก็ช่วงนี้แล้วค่ะที่สามารถที่จะออกมานั่งเล่นข้างนอกได้ เพราะว่าอากาศมันเย็นสบายสบายหน้าหนาวมาเยือนเราแล้วนะคะเพื่อนๆ หน้าหนาวมาเยือนเราแล้ว เราก็สามารถมานั่ง enjoy the weather <laughs> มานั่ง enjoy กับธรรมชาติอากาศดีๆ แบบนี้นะคะเพื่อนๆ ปีหนึ่งปีหนึ่งจะมีโอกาสที่เราจะได้มานั่งสบายๆชิลๆแบบนี้ แค่ไม่กี่ปีนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้หน้าหนาวแล้วให้ทุกคนมีความสุขกับหน้าหนาวนะคะ เราก็จะใช้เวลาแห่งความสุขนี้นะคะ เห็นบอกว่ามันจะหนาว 5 วันใช่ไหมคะ หนาว 5 วัน นี่เราจะใช้เวลา 5 วันนี้ให้มีความสุขกับอากาศดีๆนะคะ มานั่งเล่นหลังบ้านนะคะ มานั่งเล่นหลังบ้านนะคะนั่งเล่นหลังบ้าน คืออากาศดีๆ มันก็เหมาะที่จะออกมานั่งเล่นนะคะ ถ้าอากาศมันร้อนมันก็ออกมานั่งเล่นไม่ได้ ตอนนี้ก็สนุกกับความสุขนะคะ ให้มีความสุขกับอากาศที่ดีแบบนี้นะคะ เพื่อนๆทุกคน ตอนนี้นะคะ รู้สึกมีความสุขมากเลยค่ะเพื่อนๆ รู้สึกมีความสุข อากาศดีๆทำให้คนอารมณ์ดีนะคะ เพื่อนๆ อากาศดีๆ ก็ทำให้คนอารมณ์ดีนะคะ รู้สึกมีความสุขมากเลยที่อากาศสดชื่นแจ่มใส อยากให้เมืองไทยของเราอากาศแบบนี้ตลอดนะคะ อากาศดีๆ แบบนี้ตลอดทั้งปีคงจะดีมากเลยนะคะ เพื่อนๆ ถ้ามันอากาศดีๆ แบบนี้ตลอดทั้งปีนะ พี่พาว่าสุดยอดมากเลยอะ่ะเราไม่ต้องเปิดแอร์ <laughs> เราไม่ต้องเปิดแอร์กันนะคะ ถ้าอากาศมันร้อน เราก็ต้องเปิดแอร์กันทั้งวันทั้งคืนนะคะ แต่อากาศดีๆ แบบนี้นะคะถึงเปิดแอร์มันก็เหมือนไม่เหมือนแอร์ธรรมชาตินะคะ ธรรมชาตินี่มันสดชื่นมากกว่านะคะ เพื่อนๆ รู้สึกว่าวันนี้จะอารมณ์ดีมาก เพราะว่าอากาศดี รักทุกคนนะคะ ฝันดีนะคะ